คราวนี้ต้องแก้ตรงจุดไหนในฐานะที่พี่แต้มเรียนช่างมาก่อน
อืม
เอาอย่างนี้จริงๆเนี่ยถ้าเราจะพูดถึงผมจะพูดเรื่องอุเทนถวายกับปทุมวันก่อน
ค่ะ
สมัยผมเป็นรองผู้กำกับ นครบาล 5 ดูแลทั้งสอง
อืม
น้องรู้ไหมวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นงานประจำปีของช่างอุเทนถวาย
ค่ะ
อืม
ปทุมวันเดินผ่านก็ไปทุบหลอดไฟ ไอ้ที่เขาเตรียมจัดงานที่รั้วตรง
อืม
ไป
ถนน
แขวนเอาไว้เลยนะ
แถวมาบุญคลองอ่ะ
ค่ะ
แถวนั้นน่ะที่แฝงไว้ไปทุบ
อืม
แล้วก็ด่าอุเทนถวายบอกว่า วิษณุกรรมของมึงโง่เหลือเกิน
ทำไม
ยืนตากแดดทั้งวันดูที่มันคิดได้ยังไงที่มันทะเลาะกัน
เออ
ส่วนอุเทนก็บอกมึงก็โง่
อืม
วิษณุมึงอ่ะถือจากนั่งไฟห้างตากแดดเหมือนกัน
โอ
มึงไม่เมื่อยไงวะ
้ ก็ด่ากันแล้วก็เรื่องแค่นี้
ก็ด่าอยู่แค่นี้
อืม
แล้วอุเทนก็โกรธ เอาบุกไปในปทุมวันไปอุ้มวิษณุกรรมมาเลย
อืม
แล้วก็ไปโยนทิ้งน้ำในโอ้โหมีเรื่องมีราวตีกัน
โอ้โห
เนี่ย
ผมเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหา
สถาบัน
อืม
ท่านรู้ไหมว่าที่น่าเสียใจที่สุดว่าตอนไปช่วยเหลือไปแก้ปัญหาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์บางคนให้การสนับสนุนช่วยเหลือยุให้เด็กหนีรั้วไปอีก
เอา
เอาเด็กไปซ่อนมาอาจารย์
อย่างเงี้ยแล้วไม่ให้ข้อมูลมันก็เลยมีปัญหาดังนั้นถามว่าจะแก้ปัญหาไงผมเป็นผู้การนครบาล 3มีโรงเรียน5โรงเรียนถ้าเอ่ยชื่อแล้วตียิงกันประจำ
อืม
ช่างกลบางกะปิเทคโนโลยีดุสิตอะไรแถวนั้นน่ะ
อืมบูรณพล
ค่ะ
5โรงเรียนตีกันเชื่อไหมน้องผมเอาไปหาผู้อำนวยการมาประชุมกัน
อืม
จะแก้ปัญหาไงผมบอกเอาหัวโจกทั้ง5โรงเรียนมาคุยกัน
อืม
เอามาคนละ20คนแล้วผมเอามาอบรมมาละลายพฤติกรรมเชื่อไหมตอนลงรถวันแรกมันจะฆ่ากันตาย
อืม
พอมาอบรมเดือนหนึ่งก่อนจากกันร้องไห้เลย
อืม
รักกัน
ผมเอาพ่อแม่รักกันมาลายกันแล้วหลังจากนั้นตีกันน้อยมาก
อืม
อืม
เพราะไอ้คนหัวโจกมันก็ไปบอกรุ่นน้องมาเฮ้ยอย่านะอย่านะอะไรยังไงแต่ไม่ตอนหลังพออีกลง2โรงเรียนไม่เลิกสั่งปิดไปเลย
เพื่อนกัน อืม อืม
อย่ามาเด็ดขาดผมถามว่าถ้าจะแก้ปัญหามันต้องแก้ตั้งแต่ครอบครัว
อืม
เพราะเด็กอยู่บ้านมันต้องอยู่ครอบครัวผมยกตัวอย่างผมเป็นนักเรียนช่างเนี่ยผมก็ไปอาละวาดฟาดหางแต่ผมกลับบ้านเนี่ยผมมาอ่านหนังสือพ่อแม่ทำตัวดีพ่อแม่สั่งสอน
อืม อืม
ผมก็ไม่เคยไปทำอะไรเดือดร้อน
อืม
อืม
เพราะเรามีคนสั่งสอน
อ่ะ ใช่เรา
ค่ะ
ถ้าเลยจากบ้านมาอะไร
ก็ต้องดู
อืม มาโรงเรียน
โรงเรียน
เป็นนมครูละ
สังคมต้องบีบ
อืม
แล้วมาเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ของกระทรวง
สังคมที่สำคัญที่สุดคือสถาบันครอบครัว
ใช่
เราต้องอบรมเด็กตั้งแต่เด็กเลย
ถูกต้อง ใช่
อืม
ถ้ามาตอนหลังๆนี่มันไม่ฟังแล้วมันตีเราอีกเนาะ
แต่บางทีเราเป็นเด็กดีในบ้านไงแต่ออกไปข้างนอกเราอาจจะอยากเป็นที่ยอมรับของ
ก็
อืม
เพื่อนอะ
พ่อแม่เห็นไงต่ออยู่ต่อหน้าพ่อแม่ไม่กล้าทำ
แต่ว่า ถ้าพ่อแม่สนใจก็สามารถจะทำให้เขาลดดีกรีตัวนี้ได้
แต่เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยเชื่อพ่อแม่หรอกผู้การ
อืม ใช่
ครับ